สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูอะไรกันนี่ น้องหอยเชอรี่นะคะ กินอาหารนี่ค่ะ ผู้เอาใบ บอนหวานนะคะ ลงมาให้เขากิน ดูสิคะ ดูปากเขานะ เนี่ย เสียงเขากินอาหาร นี่อีกตัวหนึ่งกำลังจะโผล่เห็นไหมคะ ตัวหนึ่งกำลังจะโผล่เห็นไหม เห็นไหมคะ ปากก็กินจุ๊บจับจุ๊บจับ ตัวหนึ่ง นี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นปากเขานะคะ กินอาหารแล้ว นี่ค่ะทุกคน นี่คือ หาอาหารหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่สีทอง นะคะ มี ตามธรรมชาติค่ะทุกคนตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องหาซื้ออะไรให้สิ้นเปลืองเลยนะคะ เราก็แค่หาพ่อแม่พันธุ์มาเท่านั้นเองนะคะ ผักตบเห็นไหมคะ นี่ผักตบ อันนี้ไข่ของเขานะคะ ไข่ของเขา ไข่เขานะคะ เขาไข่ตรงนี้ด้วยนะ ไหนนะไหนนะรังไหนนะ เขาไข่ใส่ใบด้วย นะคะหาก่อน เขาจะชอบไข่ที่แบบ เรียบๆอะค่ะเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เขาจะไข่เห็นไหม ไข่ของเขา มีอีกมีอีก นะคะแถวๆนี้แหละนะคะ นี่แหละค่ะเขาจะอยู่แบบนี้เนาะ อยู่ ง่ายๆนะคะกินง่ายๆ กินผักแทบทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคนเลี้ยงง่ายมากนะคะ นะคะเลี้ยงง่ายมากเลยนี่ค่ะ โอเคนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ประจิตร์รุ่งเรืองฟาร์มค่ะ ทุกช่องทางเลยนะคะ YouTube Facebook นะคะ